กราบสวัสดีครับสำหรับนายช่างเล็กวันนี้เดี๋ยวเรามา DIY เป็นที่เปิดขวดแบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวเก็บเอาไว้ใช้งานกันดีกว่าครับ โดยที่ผมก็จะใช้เป็นก้านลูกสูบรถจักรยานยนต์เก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ไปขอจากอู่ของน้าชายมาครับ เราก็จะนำเจ้าตัวนี้ไปตัดให้เป็นร่องนะครับ ซึ่งร่องที่เราจะตัดเนี่ยก็กะกะเอาครับ ผมจะตัดร่องให้ไม่ใหญ่มากนะครับ ความยาวประมาณสักสองเซนติเมตรพอครับ เราจะตัดตามปากกาที่ผมได้ขีดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเท่านี้เนี่ยจริงๆก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไปทำให้ดูสวยงามน่าใช้มากกว่านี้ครับ เราจะนำไปทำสีนะครับ แต่ก่อนจะทำสีเนี่ยจะต้องขัดสนิมเหล่านี้ออกให้หมดกันก่อนครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยดูน่าใช้งานขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็ไปทดลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันสักนิดนึงดีกว่าครับ